สวัสดีครับ คลิปนี้มี GPS จีนมารีวิวแล้วก็ทดสอบให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น GF-22 นะครับ เป็น GPS ขนาดเล็กมาก เล็กกว่าทุกรุ่นที่ผมเคยรีวิวมานะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็บริเวณด้านล่างตรงนี้จะมีพอร์ตชาร์จ Micro USB นะครับ ส่วนด้านบนสามารถที่จะห้อยสายได้นะครับ ตรงนี้ก็เข้าใจว่าสามารถที่จะห้อยสายออกมาตรงนี้ได้ ด้านบนจะมีปุ่มเปิดนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิด มี SOS ตรงนี้ด้วยผมไม่แน่ใจว่านี่คือปุ่ม SOS หรือเปล่า แต่ว่าแอปที่เขาใช้นะครับ เป็นแอปที่ผมเคยใช้อยู่แล้วนะ เป็น GPS กลมนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะกล่องก็คล้ายๆเดิมกับที่ผมเคยรีวิวตัวนั้น ซึ่งตำแหน่งไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ต้องสัญญาณ GPS แรงจริงๆนะครับ ส่วนตัวแอปก็จะเป็นแอป Zero GPS นะครับ สามารถสแกนแล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้ ราคาถูกดี ผมเองก็ยังไม่กล้ายืนยันว่าใช้งานได้ดีแค่ไหนต้องขอทดสอบก่อนนะครับ เป็น GPS ที่ใส่นาโนซิมขนาดเล็กสุดนะครับ แอปก็จะหน้าตาคล้ายกับแอปล่าสุดที่ผมรีวิวไปนะครับ เป็น Zero GPS สามารถ Search ค้นหาใน Apple Store แล้วก็ Play Store ของ Android ได้เลยนะครับ มีทั้งคู่ ส่วนตัวอุปกรณ์ที่ให้มาด้วยนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสายชาร์จ USB A to Micro USB เป็นขนาดมาตรฐานเอาไว้ชาร์จ GPS นั่นเอง ใช้สายชาร์จมือถือก็ได้นะครับ ก็มีเท่านี้มาในกล่องนะครับสำหรับตัว GPS เราจะต้องใส่ซิมก่อนนะครับ ในการใส่ซิมก็ใช้ไขควงแงะตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้สามารถที่จะแซะแงะออกมาได้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ที่ผมบอกว่าเป็นบริเวณสายห้อยก็คือใส่สายสอดเข้ามาแล้วคล้องห้อยกับกระเป๋าก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าห้อยกับกระเป๋าแล้วก็ใช้งานได้ดีแบตทนผมว่ามันดีมากเลยนะ แต่ผมยังไม่ทดสอบขออนุญาตทดสอบสินค้าก่อนแล้วจะสรุปให้ฟังนะครับ ผมจะใส่ซิมโกโมในการทดสอบ GPS รุ่นนี้นะครับ GF-22 นะ ในการใส่ซิมก็ง่ายๆครับ เลื่อนนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับโอเคเขาเลื่อนอยู่แล้ว คุณก็เปิดฝาซิมแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาซิมวางเข้าไปตามตำแหน่ง ต้องเบาๆนะครับ เพราะว่าขาซิมพวกนี้มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่หรอก โอเค วางเสร็จแล้วตรงพอแล้วนะครับ ก็ปิดครับ ตรงนี้มันชอบหลุดนะครับ ปกติถ้าแรงหน่อยก็ไม่ได้ เบาๆครับ ดันแก๊กเป็นการล็อกซิมแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กดเปิดครับ ปุ่มตรงเนี้ยเขาจะมาดันตรงด้านล่างปุ่มนี้แหละนะครับ เนี่ยที่เขาเขียนไว้เขาก็จะมาดันปุ่มเปิด ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ เล็กๆนะ คุณสามารถกดค้างได้ ผมจะปิดฝาก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิด ทุกอย่างออกแบบมาให้เล็ก แต่ก็ดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะตรงฝานะครับ ระหว่างชาร์จไฟจะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ ถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มไฟสีส้มจะดับนะ ในการเปิดใช้งานก็ต้องกดปุ่มนี้ค้างนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่ยังไม่เปิดเนี่ยจะต้องกดค้างไว้สักพัก จึงจะมีไฟสีเขียวและสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดอยู่ ถ้าเกิดกด1ครั้งเขาจะขึ้นมาเป็นไฟที่ติดแบบนี้นะครับ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ปกตินะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อสัญญาณ GPS ไม่มี ก็คือจะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ GPS ตัวนี้ก็ออนไลน์อยู่พร้อมกับเสียบชาร์จอยู่นะครับ GPS ตัวนี้มีระบบตรวจจับการสั่นไหวด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้วางนิ่งๆ เขาจะหลับไป standby นะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ แค่ยกขึ้นมาแค่นั้นแหละครับ เขาก็จะเริ่มออนไลน์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอออนไลน์ก็จะเข้าสู่การ ใช้งานโหมดที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ตอนนี้เขาเป็นตำแหน่งอัจฉริยะนะ ตอนแรกเนี่ยผมใส่เป็น 30 วินาทีส่งครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขาเป็นตำแหน่งอัจฉริยะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปรับนะครับ ก็ ปรับโหมดการตั้งค่าตำแหน่ง ตอนนี้ผมใช้โหมดทั่วไปอยู่นะครับ ก็ปรับเป็นโหมดนี้ เขาก็จะส่งคำสั่งสำเร็จแบบนี้นะครับ ลองกลับมาดู เขาเป็นโหมดทั่วไปทุกๆ 30 วิ ก็จะเปลืองแบตหน่อย ผมลองใช้แล้วถ้าเกิดผมเปิดโหมด 30 วินาทีส่งตำแหน่งครั้งหนึ่งเนี่ย ได้ประมาณ 10 ชั่วโมงไม่เต็มวันครับ ผมขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่กระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าเดินทางนี่แหละ กระเป๋าเป้นี่นะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหน ปรากฏว่าได้แค่ 10 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันสั่นตลอดเวลา ก็ได้แค่นี้ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้แบตอยู่ได้นานกว่านี้ ก็ต้องปรับเป็นโหมดอื่นนะครับ ปรับเป็นโหมดประหยัดพลังงาน ตรงนี้ก็จะส่งตำแหน่ง 5 นาทีครั้งหนึ่งนะครับ ลองมาดูว่าเขาเป็นตำแหน่งไหนเนี่ยครับเขาจะเขียนตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งประหยัดพลังงานนะครับ เป็นสถานะตำแหน่งประหยัดพลังงานช่วงเวลา 5 นาทีส่งครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องการตรวจจับตำแหน่งนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะ ตำแหน่งแม่นยำเป๊ะๆ ยิ่งเราส่งตำแหน่งถี่แค่ไหน เขาก็จะวาดแผนที่ได้ตรงเป๊ะเท่านั้นนะครับ ผมจะลอง ทบทวนนะครับ เล่นซ้ำมาดูว่าแผนที่เป็นยังไงบ้างนะครับ เวลาเป็นเมื่อวานครับ ในส่วนของการนำเสนอพิกัดนะครับ ก็สามารถทำได้ดีหลังจากที่รับสัญญาณ GPS แล้วนะ แต่ GPS ตัวนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องการเริ่มต้นรับสัญญาณนะครับ เพราะว่าตัวเขาเล็กเขาอาจจะรับพลังงานได้ไม่สูงมากนะครับ สังเกตตอนเนี้ยผมออกจากบ้านมากว่าจะรับสัญญาณได้ก็สักพักหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นนะ แล้วพอรับสัญญาณได้แล้วตำแหน่งนี้ที่ลูกศรชี้ไปก็คือเดินทางนะครับ ตรงนี้นะ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอสักพักหนึ่ง ผมมีการจอดก็โอเค แต่สังเกตเส้นตรงนี้นะครับ เวลาที่ออกจากที่ทำงานหรือออกจากการสตาร์ทนะครับ กว่าเขาจะจับสัญญาณได้ก็มาตั้งไกล เข้าใจว่าคงอยู่ในกระเป๋านะครับ ถ้าเกิดว่าเอามาวางบริเวณที่รับสัญญาณได้ง่าย คอนโซลหน้ารถหรือภายในห้องโดยสารก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องออกมาจากกระเป๋านะครับ วางไว้สักหน่อย เขาน่าจะรับสัญญาณได้ดีกว่านี้ ผมใส่ในกระเป๋าสังเกตดูเป็นกระเป๋าเป้นะ กว่าจะรับสัญญาณได้ค่อนข้างไกลประมาณ 3 กิโลเลยนะครับ ออกมา 3 กิโลกว่าจะติด หลังจากที่ติดแล้วสัญญาณก็ดี แล้วก็ตรงกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ถือว่าโอเคเลยกับการใช้งานราคา 300 กว่าบาท แต่ก็ต้องประเมินหลายอย่างนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่น้อยมาก ใช้งานต่อเนื่องได้วันกว่าเท่านั้นเองกับกรณีโหมดประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็standby บ่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบ ตำแหน่งเป๊ะๆ แล้วก็ทุกๆ 30 วินาทีเนี่ยมันไม่มีทางได้ เพราะว่าตัวมันเล็กและแบตมันน้อย สังเกตดูตอนผมชาร์จเนี่ยชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มนะครับ แล้วพอใช้ไปสักพักแป๊บเดียวก็หมด ผมทดสอบแล้วได้จริงๆ เน็ตๆเนี่ยก็คือประมาณ 10 ชั่วโมง การขับรถต่อเนื่องเนี่ยได้แค่นี้ถือว่าไม่พอครับ เหมาะสำหรับการใช้เฉพาะกิจ การเดินทางสั้นๆนะครับ ใช้ชั่วคราวขนาดเล็กเนี่ยพกพาง่ายสะดวกเพราะมันเล็กมาก ตัวเนี้ยเล็กมากๆจริงๆ ลองเทียบกับกล่องหูฟัง Real Fit นะครับ สังเกตดูจะเล็กมากๆ ขนาดเล็กเนี่ยก็สะดวกกับการพกพาเหมาะให้เด็กพกพาไปเที่ยวด้วย แล้วก็พกพาไปทำกิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เวลาไม่เกิน 10 ชั่วโมงเนี่ยสบายมากนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เอาอยู่ก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้ ตำแหน่งตรงใช้งานได้สะดวกใช้งานได้ง่ายนะครับ ถือว่าก็โอเคนะ กับราคา 300 กว่าบาท ผมรู้สึกว่า GF-22 ก็ไม่เลวครับ มาดูกันว่าจะใช้งานได้นานแค่ไหน ผมดูสภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเค วัสดุได้ แล้วก็การ detect สัญญาณก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เปิดปิดได้สะดวก ตอนนี้ก็สังเกตดูคลื่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตสีเขียว on อยู่ แล้วก็ GPS ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้อยู่ใต้ตึกนะครับ สัญญาณ GPS ไม่มี ถ้าสัญญาณ GPS มีก็จะเป็นสีฟ้าติดนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชาร์จก็จะเป็นสีส้มนะครับ ถือว่าใช้งานสะดวกดี ติดตรงอย่างเดียวคือแบตเตอรี่ได้แค่ 10 ชั่วโมงเน็ตๆนี่แหละ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดโหมดประหยัดพลังงานอาจจะได้นานกว่านี้นะครับ ถ้าใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ การใช้งานก็ง่ายๆ ตามคลิปนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ